สวัสดีครับ วันนี้จากเพจเครื่องมือช่างนะครับ วันนี้เราจะมาทำการทดสอบตู้ชาร์จแบตยี่ห้อ Makito นะฮะ ตัวนี้ สามสิบ แอมป์ ตัวนี้สามารถชาร์จได้แบตตั้งแต่ลูกเล็กยันใหญ่เลยนะฮะมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถกระบะอะไรพวกเนี้ยจิปาถะได้หลายอย่างเลยนะครับผม ตัวนี้สามารถเลือกปรับไฟได้นะฮะ คือเป็นโวลต์ตามแบตเตอรี่ที่ว่าพี่มีอยู่นะฮะ มีตั้งแต่ หก สิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ ครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวเร่งไฟนะฮะครับ อ่าแล้วรุ่นนี้นะฮะอ่าถ้าพี่เกิดหนีบขั้วผิดหรือว่าเกิดช็อตไฟตกเนี้ยอ่าเขาจะมีฟิวส์สองตัวนะฮะ Input กับ Output นะฮะอ่ามันจะตัดฮะทำให้เครื่องไม่เป็นไร ตัวนี้จะมีฟิวส์แถมมาให้นะฮะสองอันครับผมไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบลองชาร์จแบตเตอรี่รถกระบะดูนะฮะครับผม อ่า สีดำเราหนีบที่ขั้วลบนะฮะ สีแดงเราหนีบที่ขั้วบวกครับผม อ่าแล้วก็เปิดเครื่องนะฮะเลือกไปที่สิบสองโวลต์แบตกระบะเป็นสิบสองโวลต์นะฮะ แล้วเราก็เร่งไฟ เราปรับมาที่เบอร์ห้านะฮะครับผมนะฮะเข็มก็จะขึ้น ถ้าชาร์จไปเรื่อยๆพอเต็ม เข็มก็จะค่อยๆลงมานะฮะจนถึงศูนย์ก็คือแบตเต็มแล้วเราเข้าออกนะครับ หน้ามีไว้ติดบ้านนะฮะพูดถึง ยามแบตหมดแบตหรือว่ารถจอดนานอย่างเงี้ยเราก็มาชาร์จได้ไม่ต้องเสียเวลาวิ่งเอาไปชาร์จนะหรือว่าบางคนขายผลไม้อะไรอย่างเงี้ยจะต้องใช้ไฟตอนกลางคืนใช่ไหมเราก็ชาร์จแบตแล้วเราก็ใช้ต่อไฟได้ครับ โอเคยังไงถ้าสนใจยังไงก็สั่งซื้อได้นะครับขอบคุณครับ